สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live นะครับ เรื่องของหอศิลป์กรุงเทพ เอ่อเห็นว่าจะเป็นกรณีของการที่จะ ถูกกทม ทิ้งขว้างหรือว่าไม่สนใจที่จะสนับสนุนหลายเรื่องทีเดียวครับจะบอกว่าหอศิลป์กรุงเทพเข้าสู่วิกฤตได้หรือไม่ต้องถาม ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบปัจจุบันครับ อาจารย์ประวิตรมหาสารินันท์ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ประวิตรครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เห็นว่าแถลงข่าวไปแล้ววันนี้แต่อยากจะถามว่าล่าสุดอาจารย์ประเมินดูว่าณจุดนี้ต่อไปเนี่ย หอศิลป์กรุงเทพจะอยู่ในสถานภาพอย่างไรครับ
ครับผมก็จากที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีโอกาสที่ ได้แถลงข้อเท็จจริงครับถึงสถานการณ์ด้านงบประมาณนะครับให้กับสื่อมวลชนแล้วก็สื่อมวลชนก็ได้กรุณา ถ่ายทอดข้อเท็จจริงนะครับไปให้ประชาชนนะครับได้รับทราบนะครับแล้วก็
ครับ
คนก็วันนี้ มีคนถามถึงเลขที่บัญชีครับเยอะมาก
โอ้ครับครับ
ครับ ก็ บริจาคเข้ามาครับ
อืม
เรื่อยๆแล้วก็หรือแม้แต่กระทั่งวันนี้มีเรื่องที่ผมประทับใจมากๆเป็นการส่วนตัวนะครับก็คือว่าตั้งแต่ก่อนที่ผมมาทำงานที่นี่นะครับ
ครับ อืม
หอศิลป์เปิดใหม่ๆเนี่ยผมก็มาหอศิลป์แล้วก็ผมไม่ได้มาดูงานศิลปะเดียวผมมาทานกาแฟ
อ่า
ที่ร้านที่ชั้นหนึ่งด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมก็ไปทานกาแฟตอนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็มาบอกผมว่า วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยนะครับวันที่สามสิบกันยายนซึ่งก็
อืม
เป็นวันสุดท้ายของงบประมาณปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
รายได้จากการจำหน่ายกาแฟทั้งหมดของร้านเขาก็จะยกให้หอศิลป์ครับ
โอ้ แล้วครับอืมครับ
ผมผม ผมพูดไม่ออกเลยครับ
ครับ
ผมผมตื้นมากครับผมครับเพราะว่าเขาเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของหอศิลป์
ครับครับ
แล้วก็จริงๆมีคนถามครับว่าทำไมค่าเช่าร้านต่างๆในหอศิลป์เนี่ยถึงได้ถูกกว่า
อืม ครับ อืม
อาคารนี่หรือว่าศูนย์การค้าที่อยู่ใกล้เคียงนี้มากนะครับ
ครับครับ
ถ้าเป็นตัวเลขนี่ประมาณสิบเท่านะครับค่าเช่าร้านเนี่ยผมก็ผมก็บอกว่าผมผมขึ้นไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
โอ้ อืม
ร้านพวกนี้เนี่ยเขา ร้านส่วนใหญ่ก็มีมีร้านเดียวไม่ได้มีสาขาที่ไหน
ครับ
และเขาก็แง่มุมอะไรเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับที่แตกต่างจากร้านที่เป็นแฟรนไชส์นะครับหรือเป็นเป็นเชนทั่วไปครับ
อืม ครับครับเอ่อลองเอ่อสรุปอีกทีได้ไหมครับว่า ลงวันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปเนี่ยกทม จะไม่ช่วยหรือจะมีบทบาทอย่างไรต่อหอศิลป์กรุงเทพครับ
ครับผมจริงๆจริงๆตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมปีที่แล้วนะครับ
ครับ
กทมก็ช่วยน้อยมากครับ
ครับ
ครับผมเพราะจากจากเดิมเนี่ยนะครับที่เราเคยได้รับงบอุดหนุนปีละประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านครับ
ครับ อืม
ตั้งแต่หนึ่งคม เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ
เอ่อเรามีงบ สี่สิบ ล้านอยู่ แต่ว่าอยู่ที่สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวครับซึ่งก็เอ่อมีปัญหาในการเบิกจ่ายนะครับ
ครับ
ก็คือเอ่อในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมานะครับสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวก็จ่ายให้เฉพาะค่าน้ำประปาและก็ค่าไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ
ครับ อ่าครับ
แต่ยังมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ ที่เกี่ยวกับตัวอาคาร เช่น
อืม
ค่ายาความปลอดภัย
ครับ
ค่าแม่บ้านนะครับค่าช่างเทคนิค
ครับ ครับ
หรือแม้แต่การซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆนะครับลิฟต์ของเราก็สิบปีแล้วนะครับแล้วก็วันนั้นผมก็ประสบประสบเหตุด้วยตัวเอง
อืม ฮะ ครับ
คือตอนนั้นห้าทุ่มนะว่าเลิกงานกำลังจะกลับบ้าน ก็ติดค้างแบบลิฟต์ครับ
ครับ โอ้
ครับผมว่าเพราะว่าลิฟต์เก่าแล้วก็วันต่อมาก็เซ็นชื่ออนุมัติ
อืม
ค่าซ่อมไปก็หลายหมื่นอยู่ครับครับผม
ครับ อืมครับครับ
เพื่อแน่ใจผมจะไม่ติดลิฟต์อีกตอนห้าทุ่มครับครับ
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็มีค่าใช้จ่ายอีกหลายอย่างนะครับ ก็คือ ในช่วงเนี่ยครับสิบสองเดือนที่ผ่านมาก็ได้ค่าน้ำค่าไฟมามาแค่เก้าเดือนนะครับแล้วก็
ครับอืม
ช่วงสิบสองเดือนข้างหน้านะครับก็ไม่มีงบเลยไม่มีงบอยู่ที่สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับเลย
ครับ อืม ครับ
เอ่อเนี่ยครับวันนี้ที่ที่ทางกรุงเทพมหานครได้จัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเมื่อตอนช่วงบ่ายนะครับผมก็ได้รับรายงานว่าทางกรุงเทพมหานครก็จะช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ครับ อืม
นะครับ
ครับครับ
ก็อันนั้นก็แปลว่าผมก็ยังจะติดอยู่ในลิฟต์ตอนห้าทุ่มอยู่ดีนะครับ
<laughs> ใช่ยังไม่มีค่าซ่อมลิฟต์อยู่นะครับ
ครับแล้วก็คือมีน้ำมีไฟนะครับ
อ่า
แต่ว่าเอ่อถ้าเกิดว่าท่านเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็มีน้ำไหลนะครับ แต่ว่าถ้าท่านท่านทำเลอะเทอะก็ไม่มีใครทำความสะอาดนะครับ
อ่า ครับครับฉะนั้นอาจารย์ประวิตรจะวางแผนยังไงว่าจะบริหารท่ามกลาง
ครับ
เงินทุนที่ขาดแคลนงบประมาณอย่างนี้เนี่ยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
ครับ ครับผมที่ที่ทำไปแล้วนะครับ ก็คือว่าเอ่อเราก็เอ่อปรับนะครับปรับเอ่อวิธีการเอ่อทำงานนะครับแต่เดิม
อืม
เอ่อเราจะใช้งบประมาณส่วนใหญ่มาจากกทมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
มาจากที่
อืม
มูลนิธิบริหารจัดการพื้นที่นะครับ
ครับ
หรือว่ามี มีเงินบริจาคนะครับ หรือว่ามีบริษัทห้างร้านให้การสนับสนุน
อืม ครับ
ครับเอ่อ ส่วนใหญ่เราก็จะออกเอง
อืมอืม
ทั้งหมดเอ่อในปีหน้าเนี่ยครับมีมีงานใหญ่ๆที่เราได้ทุนสนับสนุนจากต่างประเทศ
ครับ
ครับอยู่อยู่สองงานนะครับ
อืมครับ
ก็กำลังกำลังหาความช่วยเหลือสนับสนุนจากจากเอ่อที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ กิจกรรมหลายๆอย่างครับที่ที่ที่เราทำอยู่เราก็หาผู้ช่วยนะครับคือหาคนที่มาทำงานด้วยกันนะครับเพราะว่าผม
ครับ
พบว่ากิจกรรมที่หอศิลป์ทำครับหลายๆอย่างก็เป็นกิจกรรมที่ผมก็ทำอยู่เพราะนั้นก็คือว่าวิธีการทำงานก็จะ
อืม ครับ
ยากลำบากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องไปประชุมไปหาหลายๆคนมากขึ้น
ใช่ อืม
แต่ก็มันก็เป็นความร่วมมือที่ดีครับ
ครับ
แต่ก็แต่ก็งบประมาณก็หายไปเยอะครับว่า
ใช่ อืม
อย่าง สองห้าหกศูนย์ เนี่ยครับงบประมาณที่กทมให้มาเมื่อปีหกสิบ
ครับ
เนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่ออันนั้น สี่สิบห้า ล้าน ซึ่งก็เทียบเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับของ ของงบประมาณของหอศิลป์ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นก็
ครับห้าอืมแค่ห้าสิบสาม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หายไปก็ใจหายเหมือนกันครับ
ใช่แค่ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่เหลือสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่เอาจากไหนล่ะครับก็ต้องหวังเงิน
ครับผม ครับผมก็ก็มาจากการบริหารพื้นที่นะครับตามตามสัญญาโอนสิทธิ์ที่ทางกทมนะครับในฐานะผู้ให้สิทธิ์ครับทำกับมูลนิธิหอศิลป์กรุงเทพนะครับในฐานะผู้รับสิทธิ์นะครับมูลนิธิสามารถที่จะให้เช่า
อืม ครับ อืม
พื้นที่พื้นที่ร้านค้าได้นะครับหรือว่าให้เช่า
อืม
ห้องนะครับห้องอเนกประสงค์นะครับหรือว่าพื้นที่จัดงาน
ครับ ครับ
ตามต่างๆนี้ได้นะครับ
ครับอืม
ก็ก็ก็เป็นไปได้ก็มีมีบริษัทร้านนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ที่ช่วยสนับสนุนอยู่ส่วนหนึ่งครับผม
อืม ครับอืมแต่ก็เรียกว่า เอ่อว่ากันเดือนต่อเดือนกันทีเดียวนะครับถ้าอย่างนั้นนะเพราะเราไม่รู้แน่ใจว่า
ตั้งแต่ผม ทำงานมาตั้งแต่หนึ่งมีนาคมก็ตัวแดงตลอดนะครับ
ใช่อืมตัวตอนนี้ตัวแดงไปแล้วเท่าไหร่
ครับผม เอ่อคือตอนนี้ผมเงินที่เรายังมีอยู่ตอนนี้ครับก็ประมาณยี่สิบล้านครับผมในขณะนะครับครับผม
ครับ ครับ พี่
อันนี้อันนี้คือเงินที่อยู่ในบัญชีนะครับยังไม่รวมไม่รวมเงินที่รับเข้ามาแต่ก็
อืม
เอ่อโดยแล้วก็ตัวแดงประมาณเดือนละสามถึงสี่ล้านนะครับครับผม
โอ้เดือนละสามถึงสี่ล้านนี่ถ้าปีหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบล้านซึ่ง เอ่อ
ครับ
ถ้าดูจากเงินบริจาคที่เข้ามา หรือว่ามีกิจกรรมสองงานใหญ่ของปีใหม่เนี่ยมันจะพอไหม
ครับ เอ่อก็ก็ไม่ไม่พออยู่ดีนะครับก็คือผมผมประมาณการแล้วว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานครจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้แต่ผมก็สามารถจะบริหารจัดการหอศิลป์ได้จนถึงแค่กลางปีหน้าเท่านั้นนะครับครับผม
ครับ ครับ อ๋อถึงกลางปีหน้าก็หมดละสตางค์หมดและไอ้อืม
ใช่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณสุทธิชัยครับผมเรียนว่าจริงๆแล้วต้นเหตุของปัญหาครับก็คือเราต้องไปถึงต้นเหตุนะครับต้นเหตุของปัญหาก็จริงๆแล้วเอ่อมีมาตั้งแต่เดือนเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ตอนสมัยประชุมสภากรุงเทพมหานคร
ครับ
เรื่องงบประมาณ
ครับ
งบประมาณปีหกหนึ่งนะครับ
ครับ
ทางกรุงเทพมหานครก็ได้ท้วงติ่งมาแล้วครับว่า
อืม
สัญญาข้อหนึ่งในในสัญญาโอนสิทธิ์นะครับ
ครับ
มีมีรายละเอียดที่อาจจะไม่ ไม่ถูกต้องนะครับตามระเบียบการให้เงิน
อืม
ครับเพราะฉะนั้นสภากทมก็เลยขอให้กทม
ครับ
นะครับกทมเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาหอศิลป์นะครับ
อืม
ให้ไปแก้ นะครับ
ครับ
แล้วก็จนถึงบัดนี้นะครับตอนนี้จะหมดกันยายน หก หก หกหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
นะครับจริงๆสภาตั้งแต่ปีหกสิบครับก็ทีครับ
อืม
ก็คือ สามเดือนครับยังไม่ได้มีการแก้สัญญาข้อนี้ครับ
อืมทำ
เพราะฉะนั้น
อืม
เวลาที่ ทางหอศิลป์ส่งโครงการของงบอุดหนุนของปีหกสองไปนะครับส่งไปเมื่อปลายเดือนมีนาคม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไปชี้แจงกับคณะกรรมการด้านงบประมาณของกทมเมื่อตอนเดือนพฤษภาคม
ครับ
ครับแล้วก็เข้าการพิจารณาของของสภาในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมเนี่ย
ครับ
สภาก็เลยให้อนุมัติเงินให้นะครับเพราะเนื่องจากว่า
อืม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 
สภาก็ได้บอกสภาก็ได้บอกทางกทมแล้วว่าให้
ครับ
ให้แก้แก้ไขรายละเอียดสัญญาข้อนี้แต่ว่ากทมก็ยังไม่ได้ทำครับ
อืมครับซึ่งก็ตามเรื่อง
ก็จะถามมาครับทำไมทำไมถึงไม่ทำแล้วก็จริงๆแล้วก็คือถ้าแก้ตรงนี้แล้วก็ดูตามระเบียบการให้เงินอุดหนุนถ้าแก้ตรงนี้เสร็จก็เรียบร้อยสามารถที่จะให้เงินอุดหนุนได้ครับ
ครับ อืม ครับแล้วทำไมอาจารย์ประวิตรไม่ไปตามเรื่องล่ะครับ
ตามตลอดครับครับเราก็ส่งส่งเรื่องไปตลอดนะครับส่งเรื่องไปตลอดแต่ก็ไม่ไม่ได้รับคำตอบครับผม
ครับ อืมแล้วพอรู้ไหมว่าเพราะอะไรพอรู้ไหมเพราะอะไร
อีกอีกเงื่อน อีกเงื่อนเงื่อนประเด็นหนึ่งครับก็คือว่าเอ่อเมื่อตอนต้นเดือนมีนาคมครับเอ่อกรรมการมูลนิธิของหอศิลป์นะครับก็หมดวาระลง
ครับ อ่า
นะครับ แล้วก็หน้าที่การสรรหาแล้วก็แต่งตั้งกรรมการมูลนิธิชุดใหม่ก็เป็นหน้าที่ของกรรมการที่ปรึกษานะครับซึ่งผู้ว่าบอก
อืม
นะครับ
ครับ
เราก็ส่งจดหมายตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าตอนนี้คณะกรรมการมูลนิธิจะหมดหมดวาระลงแล้วก็ขอให้ทางคณะกรรมการที่ปรึกษาซึ่งมีผู้ว่าเป็นประธานดำเนินการสรรหากรรมการมูลนิธิชุดใหม่
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อ่า
ครับ
ครับ
แต่ก็ เพิ่งจะกรรมการสรรหาเพิ่งจะประชุมกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ครับ
ครับผม
อืม
ก็ใช้ ใช้เวลาเจ็ดเดือนนะครับตั้งแต่ที่ทำจดหมายไปนะครับแล้วก็ใช้เวลาหาหารายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาจะเป็นจะมาเป็นกรรมการมูลนิธิ
ครับ ครับ ครับ
อีกสองสัปดาห์นะครับแล้วก็ใช้เวลาเชิญ
ครับ ครับ
ใช้เวลาอนุมัติแต่งตั้งอีกสองเดือนเพราะนั้นก็ประมาณปีใหม่
ครับ ครับ อืมครับ
กรรมการมูลนิธิชุดใหม่นะครับแล้วกรรมการถึงจะ
อืม
ปรึกษาหารือกับคณะกรรมการที่ปรึกษาของของกทมได้
ครับ ครับ
เรื่องสัญญา
อืม อื
ครับเพราะฉะนั้น
ม
ก็เลยสงสัยว่า สัญญาเอ่อสามบรรทัดนะครับทำไมใช้เวลา
อืม
<laughs> เกือบปีครึ่งนะครับ
ครับเป็นไปได้ไหมว่าคนบางคนในกทมอาจจะอยากยึดหอศิลป์กรุงเทพคืนไปก็เลยมีวิธีการต่างๆเหล่านี้
ครับในฐานะที่ผมเป็นในฐานะที่ผมเป็นผอ.หอศิลป์ผมก็ต้องบอกว่า ไม่ยอมครับผมเป็นไปไม่ได้
อ่าเหรอ
นะครับแต่ แต่ก็ประชาชนก็พูดแบบนี้ครับพูดพูดแบบคุณสุทธิชัยเนี่ยครับพูดเยอะมากครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าการกระทำมันฟ้องครับเพราะว่าทำไมถึงยืดเยื้อขนาดนี้นะครับสัญญาแค่สามบรรทัดครับระเบียบก็ออกมาชัดเจน
ครับ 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 ครับ
ถ้าอยากจะสนับสนุนจริงๆนะครับแล้วก็จริงๆแล้วในตามพระธรรมนูญเอ่อพระธรรมนูญ
อืม
เอ่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยครับ
ครับ
การสนับสนุน งานด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับเป็นหน้าที่ของ
อืม
นะครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลทั้งรัฐบาลท้องถิ่นแล้วก็รัฐบาลกลางครับ
ครับ ครับอืมครับเอ่อถ้ายืดเยื้อกันไปอย่างนั้นกลางปีหน้าก็จะหมดละหมดสภาพละอ่าอาจารย์ประวิตรก็บอกว่าไม่ไหวแล้วเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นต่อไปวางแผนไหมไม่ว่า
ครับผม
จะทำยังไง
เออผมผมก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับตอนนี้อย่างที่ที่เรียนให้ทราบเมื่อตอน
ครับ
ช่วงต้นนะครับว่ามีประชาชนนะครับเพราะตอนนี้คือคนที่เดือดร้อนที่สุดผมว่าคือประชาชน
ครับ ครับ
ครับเพราะว่าประชาชนต้องการที่จะมาที่นี่นะครับประชาชน
อืม
อยากจะมาร่วมกิจกรรมครับกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรมที่เราจัดขึ้นอย่างหลากหลาย
ครับ ครับ
นะครับตลอดทุกตลอดทุกวันนะครับแล้วก็ประชาชนไม่อยากให้ไม่อยากให้เรา
ครับ อืม
ปรับเวลาครับเปิดปิดนะครับให้ตอนนี้จะเปิดสิบโมงเช้าปิดสามทุ่มนะครับประชาชนก็แสดงแสดงความคิดเห็นมาแล้วว่าเขาเขาก็เขาก็สะดวกที่จะมาสิบโมงเช้าโดยเฉพาะยิ่งเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม ครับ อืม อืม อ่าครับ
บางคนก็ชอบมาช่วงรถติดๆเนี่ยครับจะชอบมากันตอนทุ่มหนึ่งสองทุ่มครับแล้วก็สองค่อยกลับบ้านเพราะตอนนั้นก็รถไม่ติดแล้ว
ครับ อืม ครับอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์ของของประชาชนแล้วก็ตอบโจทย์ของ
ครับ
นักเรียนนักศึกษาครับเพราะฉะนั้น
ครับ
คนกลุ่มนี้ที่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 เขารู้สึกว่าเขาเดือดร้อนครับและตอนนี้เขาก็กำลัง
อืม
ช่วยเหลือหอศิลป์อยู่ครับซึ่งผมก็
ครับ ครับ
ก็แจ้งทางชุมชนครับแล้วก็ผ่านไปทางประชาชนนะครับเพื่อผู้ใช้บริการหอศิลป์ผู้เป็นเจ้าของหอศิลป์นะครับว่าการช่วยเหลือหอศิลป์ที่ง่ายที่สุดครับก็คือการมาหอศิลป์ครับ
ครับ อืมครับ ใช่
ครับผม
ใช่ครับมันมีทางอื่นสูตรอื่นไหมเช่นเอกชนรวมตัวกันเพื่อจะไปขอเช่าจากกทม เขียนกติกาต่อรองกันเพื่อจะให้การบริหารนั้นมาอยู่ในมือของเอกชนที่สนใจที่จะมาบริหารต่อหรือว่ากทมไม่สนใจที่จะหาทางออกอย่างอื่น
มีมีกระแสเรื่องนี้มาเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นกระแสที่น่ากลัว
ครับ
นะครับเพราะเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นทำเลทองนะครับเพราะนั้นถ้าเกิด
อืม
เอกชนแล้ว
อืม
มีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากการเป็นหอศิลป์
ครับ
นะครับซึ่งผมว่าก็คุณคุณสุริชัยก็ทราบว่าหอศิลป์หรือว่าพิพิธภัณฑ์ครับทั่วโลกนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการทำงานร่วมกันของรัฐบาลกับเอกชนคือรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งแล้วก็เอกชนก็ไปหารายได้เพิ่มเติมส่วน
อืม ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ถ้าว่ารัฐ ให้สัมปทานกับเอกชนไปดำเนินการเนี่ย
อืม
ผมว่าเอกชนสามารถที่จะดำเนินการในที่ถ้าเป็นหอศิลป์นะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการในรูปแบบที่ที่เป็นธุรกิจแล้วก็หาเลี้ยงได้
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับอืม
ครับ แล้วจริงๆแล้วมูลที่หอศิลป์ก็เป็นเอกชนนะครับ
ครับครับ
ครับผมแต่ว่าเป็นเป็นองค์กรที่ที่ไม่ไม่แสวงหาไปครับผม
ครับครับมีการพูดกันไหมว่าอาจจะอย่างนั้นรัฐบาลกลางกระทรวงวัฒนธรรมจะเข้ามาช่วยอะไรได้หรือเปล่าเพราะนี่มันเกี่ยวกับวัฒนธรรม
ครับเราก็มีมีก็ตอนช่วงแรกๆนะครับของการที่หอศิลป์กรุงเทพเปิดเปิดให้บริการเนี่ยครับ
อืม ครับ
เราก็มี ความร่วมมือนะครับกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยครับค่อนข้างมาก
ครับ ครับ
ทั้ง ศาสตราจารย์ดรนันท์โพธิยานนท์เป็นเป็นผู้อำนวยการนะครับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมใหม่
อ่าครับ ครับ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยครับเราก็ก็ขอทุนไปนะครับหลายๆโครงการนะครับแต่ก็ก็
อืม
ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องเอ่อว่ารัฐบาลกลางเห็นว่าเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบนะครับของรัฐบาลท้องถิ่นเพราะนั้นก็เลยให้รัฐบาลท้องถิ่นรับผิดชอบไป
ครับ ครับ อืมอืมอืมครับไม่มีทางที่จะเอ่อทำให้กระทรวงวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องได้
ครับผม ก็พยายามในหลายๆโครงการนะครับถ้าเกิดกระทรวงวัฒนธรรมผมว่ากระทรวงวัฒนธรรมก็ก็มีก็มีทุนอยู่นะครับแล้วก็มีกองทุนที่
ครับ อืม ใช่
ให้ประชาชนอยากได้นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีด้วยครับก็ประชาชนหลายๆคนก็บริจาคให้ให้กระทรวงวัฒนธรรมตรง
ครับ ครับอืม ครับ
เราก็พยายามนะครับขอขอไปในโครงการต่างๆแต่ก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ยังยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าไหร่นะครับ
อืมครับครับแล้วถ้าต่างชาติ
ครับผม แต่จริงๆแล้ว
ถ้าต่างชาติเข้ามาล่ะ
เรื่องที่น่าตื่นเต้น
ครับ
ครับเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าน่ายังยังไม่ยังไม่ยืนยันแน่นอนนะครับแต่ว่า
ครับ
เรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมก็คือว่าในขณะที่เราขอทุนไปที่กระทรวงวัฒนธรรมและยังไม่ได้ทุนเนี่ยครับ
ครับ
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนผมเพิ่งไปประชุมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อ่า
ครับผมแล้วก็แล้วก็คุยกับพวกนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำ
ครับ
โครงการนะครับผมทำนิทรรศการที่เกี่ยวกับงานด้านวิทยาศาสตร์
อืมครับ
ที่ใช้ศิลปะมาประกอบ
ครับอืม
นะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ก็บอกว่าให้เสนอโครงการมาและท่านก็จะพิจารณาให้นะครับ
ครับอืมครับอืม
นั้น จะไม่ได้ปีที่ถึงเนี่ยจะไม่ได้เงินจากกระทรวงวัฒนธรรมแต่อาจจะได้เงินจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ครับ
อ่าอ่าครับนั่นนั่นก็เป็นทางออกทางหนึ่งนะครับอืม
ครับ
ถ้าต่างชาติล่ะถ้าองค์กรระหว่างประเทศหรือว่า องค์กรการกุศลหรือว่าองค์กรศิลปะต่างชาติมาเสนอความสนใจที่จะมาเนี่ยอาจารย์ประวิตรเคยพิจารณาเคยคิดไหม
ผมผมตอนนี้ผมเปิดเปิดหูเปิดตานะครับแล้วก็ขอทุนทุกอย่างนะครับที่ที่ที่มีที่เป็นไปได้นะครับแล้วจริงๆแล้วช่วงช่วงกลางปีหน้าเนี่ยครับเราเราก็จะได้ได้ทุนที่จาก
อ่าฮะ อืม
สถาบันเกิด ครับเป็นทุนที่สนับสนุนการสร้างงาน
ครับ
ศิลปะการแสดงขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับเป็นความร่วมมือของ
ครับ
ศิลปินไทยกับศิลปินเยอรมัน
อืมอืมอืม
นะครับโดยที่ออก ผู้สนับสนุนด้านพื้นที่นะครับแต่ว่าเขาจะมาเขาจะมาซ้อมที่นี่แล้วก็มาจัดแสดงที่นี่แต่ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่อย่างอื่นเนี่ยก็คือเป็นทุนจาก
ครับ ครับ ครับ
จากสถาบันเกิดเอง
ครับ
แล้วก็อย่างที่ผมเรียนทราบว่านิทรรศการนิทรรศการศิลปะนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีหน้านะครับ
อืมครับ
เอ่อเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องศิลปะกับ ความพิการนะครับอันนี้ก็จะได้
ฮะ
รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิที่ญี่ปุ่น
อืม อ่า
ผม
ครับ
แล้วก็ตอนช่วงกลางปีนะครับก็จะมีนิทรรศการ
ครับ
ศิลปะที่สร้างสรรค์โดยศิลปิน แอล จี บี ที คิว ครับ
อ่าครับ
อันนี้